วันนี้ก็มาแสดงความยินดีค่ะกับโซซิสนะคะ กับพี่หวานแล้วก็พี่พลอยก็ดีใจด้วยมากๆเลยค่ะ ที่ได้เปิดแบรนด์ใหม่
ค่ะอ้อนเป็นพรีเซนเตอร์เลยลูกอ้อนเป็นพรีเซนเตอร์
ถ้าเกิดยังไม่มีพรีเซนเตอร์ที่ Line Product ไหนก็ต้องรีบแล้วนะคะ
เออเพราะหนูอันดับหนึ่งของโลกนะคะ
เพราะหนูอันดับหนึ่งของโลกนะคะตอนนี้
<laughs>
หนู รีวิวหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ
รีวิวหน่อยอ่ะถ้าหนูจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่นี่หนูมีข้อดีอะไรบ้าง
วาย วาย
พี่เล็กก็โลกจิต
อ่ะ
มา
หนูมีอะไรนำเสนอให้กับคุณเนยโชติกาเขาได้เห็นบ้าง
เออ เอาแบบลูกสาวกระเทยนะ
ค่ะ อะไรที่มันดีบนตัวหนูเหรอคะ ผมหนูก็สวยมาก
เออ
หน้าหนูก็ผิวใสอยู
เอ่อ
จริงๆฟันหนูเวลายิ้มก็สวยนะคะ
เออ
จ้าง
ผิวนี่ก็เงานะคะ
น้องหวานต้องเห็นแล้วล่ะน้องหวานต้องเห็น
เออ
จริง
เอาเรื่องละอันดับหนึ่ง Netflix ลูกยังไงอ่ะดีใจไหมเอ่ย
ค่ะ วันนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เพิ่งได้ขึ้นแท่นชาร์ตอันดับหนึ่งใน NETFLIX นะคะ เป็นแบบ non English ดีใจมาก แล้วก็ลุ้นมานานมากว่าเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นแล้วดีใจ
คิด
อ๋อ
คือคาดหวังมาก่อนหน้านี้ป่าว่ามันจะไปได้ขนาดนี้
ไม่เลยค่ะไม่มีทีมงานคนไหนที่คาดหวังไปเลยแต่ว่าเหมือนเราทุกคนน่ะก็แบบตั้งใจกันอยู่แล้วว่าผลงานอันเนี้ยชิ้นเนี้ยมันน่าจะเป็นชิ้นโบแดงที่น่าจะนำพาชื่อเสียงมาให้กับประเทศไทยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะต้อง on air ไปแบบกว่า190ประเทศใน NETFLIX อย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ได้คิดว่ามันจะแบบไปได้ไกลขนาดนี้อะค่ะต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนด้วยพี่ๆคือแบบเก่งมากแล้วก็นำพาให้ซีรีส์มันไปได้ไกลกว่าที่คิดอะค่ะ
จะมี celebrate เทละใจกันไหมคะแบบทีมงานอะไรเงี้ยโอ้
ฮะ มีค่ะมีเดี๋ยวจะกลับไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่
อ๋อ
อะไรอ่ะ
วนหนอ
เล่าให้ฟังหน่อย
ไม่แน่ใจว่าทีมงานบนไหมค่ะแต่ว่าพี่การผู้กำกับอะค่ะทัก DM มาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปไหว้ที่เขาใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกกับเขาว่าถ้าเกิดไปเมื่อไหร่ให้บอกด้วยหนูไปด้วย
อ๋อ
ไปรำอะไรอย่างงี้ไหมคะไปรำ
ไม่รำหรือไปขอ
ก็ยังไม่ <laughs> ยัง
ไปรำหรือไป
ไปไหว้ค่ะไปไหว้ใช่
เออแต่โหญดา มีความแบบสะใจเนาะ กับการแสดงต่างๆเรื่องเนี้ย
ใช่เพราะว่าหนูก็ทุ่มมากเหมือนกันเรื่อง
อ๋อ
เออ
นี้
ใช่ใช่ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากแล้วก็เป็นเรื่องที่หนูแบบอินกับตัวละครถึงขั้นที่ว่าแบบเป็น panic เลยค่ะตอนช่วงนั้นที่ถ่ายแล้วก็บทมันค่อนข้างแบบทำให้หนูรู้สึก down ลงไปมากๆเลยแต่ว่าพอมัน on air ออกมาแล้วมัน feedback ดีก็ดีใจค่ะตอนนี้ไม่เป็นละค่ะร่าเริงปกติ
สาเหตุมันมาจากอะไรกับอาการ panic ที่ตอนที่อยู่กับนางตอนนู้น
ตอนนั้นมันเป็นเพราะว่าบทมันเครียดแล้วก็หนูต้องไปถ่ายที่เขาใหญ่ต่างจังหวัดแล้วเหมือนกับว่าเราต้องวน loop การเป็นตัวละครนั้นนะแบบติดติดกันทุกวันปกติคือเราได้กลับมาบ้านแล้วเป็นตัวเองใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือเหมือนเราต้องอยู่แบบต่างที่ต่างถิ่นไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็ช่วงนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้ไปกองด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมันไม่มีใครช่วยดึงเรากลับมาอย่างเงี้ย
มันระดับไหนที่บอกว่าเป็น panic
หนูก็เหมือนแบบมีอาการเวลาที่อยู่ๆมันก็เป็นนะคะอยู่ๆก็จะรู้สึกว่าเราเหมือนแบบจะจมน้ำหายใจไม่ค่อยออกรู้สึกแน่นๆแล้วก็ช่วงนั้นคนรอบข้างจะบอกว่าหนูจะมีอาการแบบว่าหน้านิ่งๆเหม่อลอยแล้วก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาใครถามอะไรก็ไม่ตอบ
อ
หรอืโทษนะไม่ได้โดนของไม่ได้โดนเข้าเล
ม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งมารู้ตอนช่วงที่โปรโมทซีรีส์อะค่ะว่าตัว
ยนะ
เออ
ละครเนี้ยมันเป็นตัวละครที่เก็บ มันเหมือนไม่ค่อยพูดเลยแล้วก็จะคิดอยู่คนเดียวแบบที่ถ้าเกิดทุกคนได้เห็นกันในเรื่องอะค่ะก็จะเห็นว่าไข่มุกก็เป็นตัวละครที่พูดน้อยมากซึ่งหนูดันติดตัวละครเนี้ยกลับมา
ด้วยความที่ตัวละครมันโดนกดดันกดขี่ข่มเหงดูถูกเหยียดหยาม
โอ้ใช่ใช่
มันก็เลยมารวมกันตรงนี้
ใช่ค่ะตัวละครเหมือนมันถูกข่มเหงถูกรังแกแบบเยอะมากหนูก็เลยแบบติดมาโดยที่ไม่รู้ตัว
เออ แล้วไข่มุกหายไปตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หายแล้วตอนนี้หายแล้วตอนนี้เป็นใครคะเนี่ย
<laughs> หายแล้ว อันนี้เป็นไอ้ไทยผสมผสม
เป็นไทยผสม ญดา
เออ
<laughs> ไม่ละค่ะ เป็นญดาเต็มร้อยแล้วค่ะ
แล้วด่าความบังเอิญตอนเปิดตัวลอตเตอรี่มันออกไง
ฮะ ยังไงหรอ ฮะ
เออ
แล้วพรุ่งนี้มันจะออกอีกแล้ว
หรอให้หนู
ก็ต่อมาหนูมีเลขไหมลูก
จริง เออ ญดาเร็ว
มีเลขไหมลูกมีไหมนะจ๊ะ
ให้คุณไข่มุกใบ้หวยเหรอ
เออไม่ใบเลขใบเลขใช้คำว่าเลข
อุ้ย ห้ามพูดหวย
ได้ใหม่ได้ใหม่อ่ะมองกล้องรวมลูก
ใบ้เลขนะคะ
เออไปเลข
ไหนๆก็อันดับหนึ่ง Netflix ลูกอ่ะ
เฮ้ย
หนึ่งไหมหนึ่งไหม
แล้วแต่เลย
ชูเป็นนิ้วมือ ชูเป็นมือเดี๋ยวเลขเพื่อน
เออ เออ
มาอ่ะหนึ่ง
เออ ยังไงต่อ
สี่
มาแล้ว เอาแค่2ตัวนะ
เออ อืม
อุ้ย
มาไงอ่ะ
ถามแม่ซื้อเมื่อกี้เลย
เอ้ย
แม่ซื้ออยู่ไหนอะแม่ซื้อ
ไม่รู้เหมือนกันวิ่งไปละ
เอาหรอ
เออ
เจอกันนะพรุ่งนี้ถูกก็จะมาผูกผ้าสามสี
แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะแม่
ไม่ถูกหนูก็เป็นญดาเหมือนเดิม
ญดาเหมือนเดิม
โอเค
<laughs> หนูก็จะไม่เป็นเจ้าแม่อะไร
โอเค ไม่ถูกก็ถือว่าไม่เสียหายอะไร
เออ
ฝากขอบคุณแฟนๆเลยนะ
ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยญดาที่แบบ
ที่ Netflix เน็ตไทย
ได้เลยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนซีรีส์แล้วก็ผลงานของคนไทยนะคะ ซึ่งก็การันตีแล้วว่าผลงานของคนไทยไปได้ไกลถึงระดับโลกเลย แล้วก็ขอบคุณยอด Follow ด้วย วันนี้ถึง 1M แล้ว
เฮ้ย
เป็นวันเดียวกันกับที่ขึ้นอันดับ1ใน NETFLIX ก็คือทั่วโลกอะค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญที่แบบ ที่มีคุณค่ามากๆเลยค่ะ ก็พยายามจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมาให้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ
เออแล้วหลังจากนี้จะได้เจอญดาในเวอร์ชันไหนคะ
ผลงานใช่ไหมคะปลายปีนี้ได้ดูภาพยนตร์กันค่ะ
ใช่ ไอ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเราไหมคะเพราะว่างานแบบค่อนข้างชุกเลย
งานรุ่งมาก
ใช่ค่ะ มันเหมือนช่วงก่อนหน้านี้หนูเหมือนถ่ายติดๆกันเอาไว้ แล้วพอ on air ปุ๊บก็กลายเป็นว่ามาในปีนี้ทั้งหมดเลยทีเดียว ก็แบบต่อๆกันค่ะ
ปังคนมันจะปังอ่ะเนาะ
<laughs> สาธุ
ไปได้ไปบนอะไรมาอีกไหม
ไม่ได้บน
<laughs>
<laughs> ไม่ได้บนเลยค่ะ
เออ แต่ว่าก็ รอให้มันรอผลงานออกมา
รอผลงานนะคะรอติดตามผลงานหนูกันภาพยนตร์ปลายปีค่ะ
ละคร ละครเหรอลูก
ละครกำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำค่ะ
เมื่อไหร่นะ
ช่อง3เปิดกันยายนนี้ค่ะ
รอชมนะคะ
รอชมนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะญดา
ขอบคุณค่ะ